โยกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย วันนี้เราจะมาดูการต่อสู้กับตัวเอง อี พี ที่สอง ครั้งที่สอง รอบแก้มือนี้ ฝั่งของผมนั้นได้ เฮ้ย ฝั่งของศัตรู เขาเรียกว่าศัตรูว่าอยู่ฝั่งนู้น พลังอยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่งพัน ส่วนพลังของผมนั้น สี่หมื่นเก้าพัน แต่สามารถชนะได้ ไปดูว่าชนะยังไง ไปดูกันเลย let's go การแก้มือครั้งที่สอง หลังจากที่แพ้ไป ไปดูกันแบตก็จะหมด ไปดูกัน let's go เปิดมา ฝั่งของศัตรูได้บัฟมาก่อน แล้วฝั่งผมบัฟตามมา แต่จังหวะนี้ใครได้เปิดก่อน เอ้ย เหมือนจะแลก แล้วฝั่งใครวะเนี่ย เอา เอา จอ เฮ้ย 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 เอา เปิดมาเขาก็หายไปสามตัวแล้ว แล้วได้ยินเสียง จี โฟ อ่ะ อืม ใช้จิตสัมผัส ไอ้เวเลยจอมันเหี้ยอะไรนะ ว้าโอเคนะผู้ชม ดูกันใหม่แล้วกัน ฝั่งของผม บัฟหลังแต่ได้เปิดก่อน ยิงไปแสนสาม ระเบิดอีกหมื่นสอง จีโฟเข้าไปพันอีกสามหมื่นแปด หายไปหนึ่งสำหรับมูเม แทงท็อปผมรัดมาหมื่นแปดโคตรกระจอก จังหวะนี้หมัดฮุกอชุราก็ไปต่อยหน้าแทงท็อปเข้าไปหกพัน แล้วบอลทองสวนขึ้นกลับมาแสนสองเบากว่าผมเล็กน้อยจังหวะนี้จีโฟฟันแทงท็อปมัตเตอร์ไปอีกรอบหนึ่งลงไปนอนเฮงเต้งแล้วอาชุระคาบุโต้งัดหน้าบอลทองแต่ยังไม่หลับนะครับ ยังลุกได้แล้วก็โดนดีดหน้าไปหนึ่งที จบเกมฮะ โคตรตึงอะฮะ โอเคก็จบแล้วสำหรับไฟท์ราวสอง เดี๋ยวเราไปดูรอบหน้ารอบที่สามมาดูว่าทีมฝั่งนี้ฝั่งศัตรูจะเปลี่ยนไปอย่างไร และจะชนะด้วยพลังเท่าไหร่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พลังน้อยกว่าก็ยังชนะครับ